iPhone 15 เฮ้ย เปิดตัวแล้วเหรอ เอาจริงดิ เปิดวันไหนเนี่ย เปิด 15 กันยา เปิดให้สั่งซื้อวันนี้ วันนี้ วันนี้ 15 กันยา 15 กันยา แต่อยากได้พอร์ต C พอร์ต Type C พอร์ต Type C พอร์ต Type C อยากได้ อยากได้เหลือเกิน แต่ iPhone 15 33,000 พอโปร เอ้ย iPhone 15 Pro 42,000 แต่มือถือเรายังใช้ได้อยู่นี่ iPhone 12 ด้วย แต่ iPhone 15 มันพอร์ต Type C อ่ะ แต่ราคาแม่งโคตรเจ็บอ่ะ แล้วถามว่าตอนนี้เงินอยู่เท่าไหร่ เงินอยู่เหลือ 200 เหลือ 200 ฝันสลาย มือถือเรา 33,000 เอ้ย 30,000 กว่า เงินไม่พอ เงินไม่พอ อยากซื้ออะ อยากซื้อให้ได้อะ แต่ก็ซื้อไม่ได้อะ ราคาแม่งแอบแรง แต่ก็คุ้มกับ Type C แล้วก็ฟังก์ชันหลายอย่าง ก็ต้องยอม ปีหน้าอีกสักปี 2 ปีค่อยไปซื้อแล้วกัน เพราะว่ายังไงยังไง 12 ผมก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดีอะ <laughs> รอมันตกรุ่นก่อน ค่อยไปซื้อ โอเค